Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักใบไม้แบบนี้กันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไหมซัมเมอร์ซอฟเบอร์ 16 นะคะ เข็มโครเชต์เบอร์ 4 ขนาด 1.25 มิลค่ะ กรรไกรตัดไหมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการถักโซ่ 20 ครั้งนะคะ เมื่อได้โซ่ 20 แล้วนะคะ ให้นับย้อนจากหัวเข็มลงมานะคะ 7 หลักนะคะ พันหัวเข็ม 1 ครั้งนะคะ หัวเข็มแทงลงที่โซ่หลักที่ 7 นะคะ ถัก F 1 ครั้งค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านตัว F ที่เราถักเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมา ทำทั้งหมด 6 ครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ แทงหัวเข็มลงตรงที่เราแทง ลงที่โซ่ที่เราแทงถัก F นะคะ ลงที่โซ่ที่เราได้ทำการแทงลงตัว F ลงไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะ ระวังอย่าให้ไหมหลุดนะคะ แล้วเกี่ยวไหมมา รวบอีกครั้งหนึ่งจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ โซ่ 2 ข้าม 2 หลักนะคะ ลงหลักที่ 3 นะคะ ถัก F ค่ะ เกี่ยวหัวเข็มพันรอบ 6 ครั้งค่ะ เมื่อ 6 ครั้งแล้วแทงหัวเข็มลงที่ โซ่ เกี่ยวขึ้นมานะคะ เกี่ยวไหม ดึงรวบค่ะ โซ่2เราจะทำแบบนี้นะคะ 4 ตัว ตอนนี้เราทำได้2 ตัวแล้วนะคะ ทีนี้เราทำซ้ำเดิมอีก2 ครั้งค่ะ ตอนนี้น้อยก็ทำมาได้ 4 ตัวแล้วนะคะ ต่อไปถักโซ่ 4 ค่ะ เราจะ มาได้โซ่ 4 แล้วนะคะ เราจะ 4 กับโซ่หลักแรกค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะถัก X นะคะลงบน ช่องโซ่นะคะ ทำทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ ในช่องต่อไปนะคะ ถัก X นะคะ 4 ครั้ง
ชิ้นละแค่149 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมจำนวนแค่ 50 สาย โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีเฉพาะที่โอช้อปปิ้งเท่านั้นค่ะ แล้ววันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะคะ แต่คุณเองยังโทรได้อยู่นะคะ คนดูเขาโทรกันทั้งประเทศแล้วล่ะค่ะ เราสองคนลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มีสายเข้ามาเยอะมากๆเลยครับ อีกหนึ่งช่องทางง่ายๆให้มาเป็นเพื่อนกับเรานะฮะสแกน QR code บนหน้าจอเพื่อความสะดวกในการสั่งซื้อและติดตามโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ถึง 30 มิถุนายน 2564 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
มองไปบนท้องฟ้า
ช่องนี้นะคะเราจะถักทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ถักตัว X นะคะ 10 ครั้ง ต่อไปนะคะ ตามช่องถัก x 4 ครั้งค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลคุณหญิงนี่นิดเองนะคะ นิดมีเรื่องจะบอกคุณหญิงค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะ เรื่องนัทเทพกับคุณลดาค่ะ ทำไมคะ สองคนนั้นเขาทำไมเหรอคะ วันนี้ไม่ใช่วัน
ช่องต่อไปนะคะ
จะนัดเจอกันค่ะ
ถัก x 5 ครั้งค่ะ
ลองจับตาคุณลดาไว้ให้ดีๆนะคะ น่าจะสำคัญมากด้วยค่ะ ต้องไปก่อนนะคะคุณหญิง ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จะได้แบบนี้นะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะน้าเปรอแม่บอกว่าให้ไปเบิกเงินได้เลยค่ะ
ต่อไป ถักโซ่3นะคะ X กับหลักแรกค่ะ เราจะถัก X กับหลักแรก1ครั้งนะคะ ทีนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะถัก X นะคะ โดยการเกี่ยวไหม เส้นเดียวนะคะ เราจะเกี่ยวแค่เส้นด้านหลังค่ะ เราจะถัก X มาเรื่อยๆนะคะ จนถึงตัวหนอนตัวที่4นะคะ คือตัวหนอนตัวนี้นะคะ ตัวที่4 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะถักโซ่3ค่ะ พลิกกลับนะคะ X ลงหลักแรก1ครั้งนะคะ ต่อไปเราก็จะถัก X นะคะ โดยการเกี่ยวไหมเส้นหลังเหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวไหมเส้นเดียวนะคะ แล้วเราก็จะถัก X นะคะ ลงไปจน ถึงจุดที่เราโซ่3นะคะ เราถัก X มาจนสุดเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เห็นโซ่3ตรงนี้ไหมคะ เราจะถัก X 2ครั้งค่ะ จะได้แบบนี้แล้ว ต่อไป เราก็จะถักโซ่3นะคะ แล้ว X 2ครั้งลงบนหลักเดิม ต่อไปเราก็จะทำการถัก X โดยเกี่ยวไหมเส้นหลังนะคะ ถักไปเรื่อยๆ จนถึง ตัวหนอนตัวที่3เลยนะคะ ทีนี้เราถักมาจนถึงตัวหนอนตัวที่3แล้วนะคะ เราจะถักโซ่3พลิกกลับนะคะ X กับหลักแรก แล้วเราก็เกี่ยวไหม เส้นเดียวคือเส้นหลังเหมือนเดิมค่ะ เราถัก x มาจนสุดแล้วนะคะ พอถึงโซ่3เราก็ถัก 2x เหมือนเดิมค่ะ x 2 ครั้งแล้วนะคะ โซ่3 x 2 ครั้งลงบนหลักเดิมค่ะ ต่อไปเราก็จะเกี่ยวไหม ถัก x นะคะ ที่เส้นหลังเหมือนเดิมค่ะ เราถัก x นะคะ เรื่อยมาจนถึง ตัวหนอนนะคะ เลยตัวหนอนตัวที่2มานิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ โซ่3 ทีนี้พลิกกลับนะคะ X กับหลักแรก แล้วเราก็จะเกี่ยวไหม เส้นเดียวคือเส้นหลัง ถัก X ย้อนกลับลงไปนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ลมแรงมากเลย เสียงลมพัดก็จะดังหน่อยนะคะ เช้าวันนี้ ตอนนี้เราก็ถัก X นะคะ มาจน จะถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะถัก X ลงบนช่องโซ่ 3 ที่เราขึ้นไว้ ถัก X 2 ครั้งเหมือนเดิมค่ะ โซ่ 3 นะคะ แล้ว X ลงบนช่องโซ่เดิมนะคะ 2 ครั้ง ทีนี้เราก็ถัก X โดยการเกี่ยวไหมเส้นหลังเหมือนเดิมค่ะ ถักไปเรื่อยๆจนถึงตัวหนอนตัวที่2เลยนะคะ ตรงนี้น้อยจะไม่ได้นับว่า x กี่หลักนะคะ น้อยจะดูตรงตัวหนอนเป็นหลัก ก็คือถักไปเรื่อยๆจนถึงตัวหนอน ตัวที่2ค่ะ ก็กะประมาณด้วยสายตาเอานะคะ ต่อไปก็โซ่3พลิกกลับเหมือนเดิมค่ะ x หลักแรกนะคะ แล้วต่อไป เราก็เกี่ยวแทง ถัก x เส้นเดียวที่เส้นหลังนะคะ ถัก x ลงไปเหมือนเดิม ต่อไปเราก็ถัก X ลงที่ช่องโซ่ 3 นะคะ ถัก X 2 ครั้งเหมือนเดิมค่ะ โซ่ 3 ถัก X 2 ครั้ง แล้วทีนี้เราจะถัก X ที่เส้นหลังเส้นเดียวเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะถัก X ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงตัวหนอนตัวแรกนะคะ เนี่ยนะคะตัวหนอนตัวแรก ทีนี้นะคะเราก็ ถักโซ่3ขึ้นไป X กับหลักแรกนะคะ พลิกกลับ X กับหลักแรกเลยค่ะ แล้วหลักต่อไปนะคะเราจะทำการ C 1 ครั้งค่ะ เราจะทำการตัดไหมนะคะ โดยการเผื่อปลายไหมไว้เย็บ เก็บปลาย ด้วยนะคะ ตรงนี้เราต้องเก็บปลายให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้น้อยก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้น้อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ